สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ ไหนใครเคยไปสั่งกาแฟที่จีนแล้วไม่รู้จะพูดว่ายังไงบ้างคะ วันนี้เราจะพาไปเรียนรู้ประโยคภาษาจีนง่ายๆที่ใช้ได้จริงเมื่อคุณต้องการสั่งกาแฟที่ร้านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
您好，欢迎光临，请问您要喝点什么？
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ ไม่ทราบว่าคุณต้องการดื่มอะไรคะ
我要一杯冰拿铁，谢谢。
ฉันขอลาเต้เย็นหนึ่งแก้ว ขอบคุณค่ะ
要中杯还是大杯？
เอาแก้วขนาดกลางหรือใหญ่ดีคะ
中杯就可以了。
เอาแก้วกลางก็พอค่ะ
甜度要多少？
ต้องการระดับความหวานเท่าไหร่คะ
我要半糖。
ฉันเอาหวานครึ่งเดียวค่ะ
您是打包还是在这里喝？
คุณจะใส่ถุงกลับบ้านหรือดื่มที่นี่คะ
我要打包，谢谢。
ฉันเอากลับบ้านค่ะ ขอบคุณ
好的，请稍等。
ได้เลย กรุณารอสักครู่ค่ะ
ต่อมาเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจในร้านกาแฟกันค่ะ
咖啡，
กาแฟ
美式咖啡，
อเมริกาโน่
拿铁，
ลาเต้
卡布奇诺，
คาปูชิโน่
摩卡，
มอคค่า
焦糖玛奇朵。
คาราเมลมัคคิอาโต้
奶，
นม
热，
ร้อน
冰，
เย็น
大杯，
แก้วใหญ่
中杯，
แก้วกลาง
小杯，
แก้วเล็ก
去冰，
ไม่ใส่น้ำแข็ง
少冰，
น้ำแข็งน้อย
正常，
น้ำแข็งปกติ
多冰，
น้ำแข็งเยอะ
糖。
น้ำตาล
甜度。
ระดับน้ำตาล
无糖。
ไม่ใส่น้ำตาล
半糖。
หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
正常。
หวานปกติ
喝。
ดื่ม
打包。
ใส่ถุงกลับบ้าน
แค่จำประโยคเหล่านี้ก็สั่งกาแฟเป็นภาษาจีนได้สบายๆแล้วค่ะ ถ้าอยากพูดจีนได้คล่องขึ้น ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ